เค วันนี้พี่เป้งครับกับพี่น้อยสองสอง
อ่ารับใส่
โอ้ย โทษน้องโทษ
โอเค
สองสี่ เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
ผมลงคลิปแล้วนะครับ ต้องเต็มที่นะ โอเค
ออกครับ เป้งออก
ออกออกหน่อยออกหน่อย บ่ยิ่งเบา
เร็วจนเหนียวมาทันเนี่ย
เอาแห้งๆเนี้ย สี่สอง
สวยมากเนี่ย มาเลยหลังข่าวมาเลย
อ้าวสองสอง
เสิร์ฟสองร้อย
ไปเลยนะวด
เสิร์ฟสองร้อยครับ
โอ้ยหามเอ้ยกูก็บอกเลยว่า
พี่น้อยแตกครับ ตอนนี้พี่น้อยแตกครับ พี่น้อยต่อไหมครับสองหนึ่งได้ไหม
คนนั่งนักก็นี่
พี่น้อยต่อได้ไหมสองหนึ่งได้ไหม
ออกได้ปะ
เสิร์ฟสองร้อย มันช่วงเก้า
ออกหลาย
ออกอยู่
โอเค โอเค
สี่เท่า
ไปไปรับ
แต้มเท่าไหร่ครับแต้มเท่าไหร่
สี่สี่
อ้าวห้าสี่
ห้าสี่ หกสี่ หกสี่
หมุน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 
เจ็ด
เหมือนเสิร์ฟเหมือนเสิร์ฟ <laughs> ตอนนี้พี่น้อย
มัน มันจำย้อนเลยลูกแตงโมมาเนาะ
เจ็ด สี่
อืม
มันเบิ่งย้อนลูกเขาเรียก
<laughs>
มันลูกแตงโมมา
ตอนนี้พี่น้อยครับ พี่น้อยตอนนี้เท่าไหร่แต้ม แปดใช่ไหมครับ
แปดสี่
แปดสี่โอ้โห พี่เป้ง พี่เป้งต้องโอเคครับต้องลองนะครับ ตอนนี้ตอนนี้พี่เป้งต้องล็อกนะครับ
สี่แปด
เอาผู้ช่วยเสือว่ะ
ต้องล็อกให้อยู่นะครับพี่พี่พี่น้อยพี่น้อย
เสือได้แบบเก้าบ่เนาะ
นะ
เสือได้แบบเก้าลูกเมื่อกี้บ่
เออฝันแต่ง
เออ
แบบเขาวะ
เรียบร้อยมา น้อยก็เมานะ
แปดห้า
เอาตอนนี้ครับแต้มแปดห้าครับ
เอามาหยัง
ไปไหนบ่ได้ ว้า
ตอนนี้พี่พี่น้อยแตกครับตอนนี้ ต้องล็อกครับต้องล็อก ตอนนี้พี่น้อย ไม่ได้แล้วครับแตกอย่างเดียวเลย
เจ็ดแปด
เปิดไม่ได้แล้ว
แอดมินสนามนะ
ตอนนี้พี่น้อยไม่เข้าใจกับ <laughs> ทีมงานครับ
แล้วคันบอยเขาลากเองที่ดีเนี่ยเมื่อกี้นะ
เออพี่น้อยต้องต้องปล่อยต้องปล่อยเห็นอันนี้ อดลากเมื่อกี้
ไปน้อง
<laughs> โอเคครับขึ้นนำนะครับพี่เป้งพี่เป้ง เป้งวันศรีขึ้นนำนะครับจากน้อยมันเอื้อ <laughs> เอาตอนนี้พี่เป้งมันเอื้อ
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้พี่เป้งวันศรีนำแล้วครับ
แปด ผมเปลี่ยนวันสีเนี่ยสองร้อย
ตอนนี้นำอยู่สนแปดแล้วครับนำแล้วครับ อีก สองแต้มครับ
เอาเลยปล่อยเลย มาเริ่มมาเลย
โอ้ย
อือหือตอนนี้ รับลูกเสิร์ฟพี่เป้งไม่ได้ครับตอนนี้ครับแตกไปแล้วครับตอนนี้ ลูกเดียวครับแต้มเดียว
ออกไปเลยบ่เก่งมันจะต้อง จัดไปน้อง
โอ้โห ลูกนี้
จัดไปน้อง
เรียบร้อยครับ
แจ้แจ้แจ้
โอเคครับ